เอาละค่ะวันนี้อยู่กับสองสาวสไตล์พีเรียด
อืม พีเรียดย้อนยุคไปอีกกี่ปีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
นะคะเราก็ยังคงอยู่หัวกับหัวข้อประเด็นที่ว่าคุณคิดว่าเรื่องแปลกอะไรที่คุณจะเจอในประเทศไทยนะคะง่ายๆเลยค่ะพิมพ์
อืม
บี พี ตัวใหญ่ทั้งสองตัวตามด้วยคำตอบของคุณแล้วส่งมาที่หมายเลข
ค่ะ
สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง หรือว่าจะโทรเข้ามาในรายการที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะเออมีอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้านี้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็แบบเฮ้ยได้อ่านหนังสือพิมพ์ปะ
ใช่ ค่ะ ไม่ได้อ่าน
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆตอนอยู่ประถมอยู่โรงเรียนของรัฐบาลหรือของเอกชน
ค่ะ อยู่ของ
ตอนประถมอะ
รัฐบาลค่ะ
อ่าถ้าอยู่รัฐบาลต้องต้องชินกับเทรนด์นี้
อะไร
ตัดผมเปิดติ่งหู ต้องเปิดด้วยนะหนึ่งเซน
เปิดหนึ่งเซน
หรือไม่ก็กะลาครอบเด็กต่างจังหวัดเนี่ยจะแบบว่าเอาให้ง่ายๆไม่รู้ว่าคนที่คิดทรงกะลาครอบนี่คือต้องการประชดประชันครูหรือเปล่าเปิดติ่งหูใช่ไหมเปิดมันทั้งใบหูเลยละกันเอากะลาครอบแล้วก็ตัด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 
อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องนี้นะต้องบอกว่าจริงเนี่ยมีเคล็ดลับน้องๆค่ะถ้าน้องๆนะรู้เคล็ดลับพี่จิ๊กซอว์เนี่ยนะจะไปทำได้เลยเหมือนกันนะเป็นวิธีการเลี่ยงก็คือตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบผมยาวก็ยาวเร็วแล้วแบบไม่ชอบตัดติ่งหูน่าเกลียดเตออ่ะก็เลยเฮ้ยรู้อะว่าใครจะกิบเราอาจารย์ฝ่ายปกครอง
นะคะ อืม อ่ะ ค่ะ อ่ะยังไง เออ เออ เออ
เอาละตีสนิท
ตีสนิท
<laughs> ตีสนิทอาจารย์ฝ่ายปกครองไปทำความสะอาดห้องปกครองให้ทุกวันเข้าไปหาทุกวันแหมเข้าห้องผู้ปกครองเป็นว่าเล่นเลยแต่ว่าไม่ได้ทำผิดอะไรนะเข้าไปตีสนิทพอจากนั้นสนิทกันปุ๊บฝ่ายปกครองจะมากิบเฮ้ยเห็นจิ๊กซอว์อาจารย์ติ่งหูแล้วใช่ไหมโอเค
ค่ะ อืม อืม เออ
เดินผ่านไป
โอ้โหเขาเรียกว่าเออ
หรือบางทีหรือบางทีจะกิบเราจริงๆใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้องเลย ตัดรอบหัวหนูขี้เกียจไปตัดร้านอื่นตัดให้หนูเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขาเรียกว่าเอาทำความดีหวังผลนี่นะอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้เลยหวังผลจริงๆเราได้ผลจริงๆค่ะ
นี่แล้วเวลาครูปกครองตัดผมนะ จะตัดแบบเต๋อๆแล้วตัดกริปเดียวนะ
ฟลุ๊ป
กริป แล้วคือตัดเพื่อให้วันรุ่งขึ้นแล้วแล้วเด็กที่โดนนะจะอายมากแล้วต้องรีบไปตัดภายในวันนั้นเลยอ่ะคือวัน่รุ่งขึ้นปุ๊บผมถูกระเบียบแบบเปิดติ่งหูอย่างที่ครูต้องการแล้วแบบ
มันแก้ไม่ได้อ่ะ อายมาก ใช อืม
แล้วครูจะตัดเลยติ่งหูไปมากกว่าหนึ่งเซนอีกนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องหากลโกงแล้วค่ะจิ๊กซอว์เพราะว่าพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์วันนี้เนี่ยหลายฉบับเขาบอกว่าต่อไปเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการเขาจะเลิกแล้วนะสำหรับเรื่องของแบบว่าการให้เด็กผู้หญิงต้องตัดผมเปิดติ่งหูทรงกะลาครอบผู้เอ่อผู้ชายไถเกรียน
ค่ะ ทำไมอ่ะ อื ม ค่ะ
นะคะโอ้โหเด็กคงจะแบบว่าดีใจ
แล้วเปิดผมยาวเหรอ
ก็คือใช่คือผู้ชายลองทรงก็ได้ผู้หญิงจะไว้ผมยาวก็ได้แต่ว่าให้มัดให้เรียบร้อยในขณะที่อยู่ที่โรงเรียน
เฮ้ย โอ๊ยดีอ่ะขอกลับไปเรียนใหม่ได้ไหม
เอาสิ อยากอยากลำบากก็เอาเลยไปนั่งท่องสูตรคูณท่องอาขยานจะบอกว่าตอนเด็กๆนะเราจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกหงุดหงิดใจมากอะแล้วรู้สึกว่าเปลืองตังค่าตัดผมมาก
ใช่ แล้วสังเกตว่าเด็กๆที่กลัวนะคะว่าวันนี้อาจารย์จะตรวจผมใช่ไหมจะไม่เข้าแถวเพราะฉันจะต้องหนีแล้วจากนั้นค่ะพอเขาเข้าแถวเสร็จเลิกแถวปุ๊บจะวิ่งเข้าห้องเรียนแอปไงชอบแบบนี้ตลอดแล้วพอดีว่าอาจารย์นะคะตรวจทั้งอาทิตย์เด็กก็เลยมาสายทั้งอาทิตย์เลย
อืม อ้าว เออ อ๋อ แล้วมันจะเป็นเหมือนทั้งผมทั้งเล็บเล็บเนี่ยจำได้ตอนเด็กที่แบบตัดจนเข้าเนื้อจนทุกวันนี้กลายเป็นนิสัยแบบว่าติดเลยนะคือตัดจนแบบว่า
อืม
จนกลายเป็นเล็บขบอ่ะคือตัดจนแบบว่าเกินเส้นขอบเล็บเพราะว่าตอนเด็กนะครูอะชอบตรวจผมตรวจเล็บหน้าเสาธงทุกวันไงเออเขาก็เลยบอกว่าพอมันมีอันนี้ออกมาเนี่ยนโยบายนี้ออกมาแต่เขายังไม่ได้เริ่มบังคับใช้นะแค่ออกมาเฉยๆว่าต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ไม่ต้องตัดผมสั้นแล้วไม่ต้องไถเกรียนไม่ต้องเปิดติ่งหูทรงกะลาครอบแล้วเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มันก็มีแบบว่าฝ่ายทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะ
อืม
อย่างฝ่ายที่เห็นด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายของพ่อแม่แล้วก็ตัวเด็กเองนั่นแหละก็คือหนึ่งก็คือถ้าเกิดเด็กเล็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่มีเวลาพาไปตัดผมบ่อยๆไงเอ่อแล้วก็แบบเด็กเองก็อยากจะรักสวยรักงามด้วยอะวัยรุ่นน่ะนึกเห็นภาพตัวเองตอนมัธยมปะล่ะ
ค่ะ อืม ใช เห็นสิ
อยากจะฉีกแล้ว <laughs> เอาไปฝังดิน
<laughs>
คือแบบบัตรนักเรียนที่แบบดูไม่ได้เลยอ่ะเออ
อย่าไปดูต้องอย่าไปดูคือพยายามหาสติกเกอร์รูปอะไรน่ารักน่ารักมาติดแทนรูปเรา
ทุกวันนี้นะจะทิ้งก็กลัวกลัวคนเก็บขยะเปิดมาเจอ
กลัว ดูชื่อซิมันชื่ออะไรนะ
คือแบบทำอะไรก็ไม่ได้จะฉีกก็ไม่กล้าฉีกรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมประกาศหาเจ้าของบัตรทำไง
แล้วก็แบบ เออนะคะแต่ถามว่าข้อเสียก็มีหลายๆคนออกมาว่าการลบเลิกเออเออเขาเรียกอะไรนะการยกเลิกข้อระเบียบแบบนี้มันก็มีข้อเสียเหมือนกันเขาบอกแบบนี้ว่าเดิมทีที่เขาตั้งกฎนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเขาอยากจะปลูกฝังวินัยของเด็กให้เด็กรู้จักที่จะมีความรับผิดชอบแล้วก็ดูแลเรื่องของวินัยส่วนตัวของตัวเองว่าแบบว่าเอ้ยตอนนี้เราอยู่ในกฎกติกามารยาทของสังคมอยู่หรือเปล่าอย่างสมมติว่าเขาออกมาว่าห้ามที่จะแบบไว้ผมเลยแบบปิดติ่งหูนะต้องเปิดติ่งหูเราก็ต้องเช็คตัวเองอยู่ตลอดเวลาไงว่าเอ้ยตอนนี้เราทำตัวถูกระเบียบหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าเด็กเนี่ยเป็นผ้าขาวผ้าสะอาดที่เขาจะสามารถที่จะซึมซับสิ่งดีๆถ้าเราปลูกฝังเรื่องกฎระเบียบเนี่ยโตขึ้นมาเขาก็จะอยู่ในกฎระเบียบของสังคมได้อย่างมีความสุข
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่บางทีมันก็ไม่เกี่ยวนะกับเรื่องผมเนี่ยคือเด็กนักเรียนทุกคนจะมีคำถามว่าเฮ้ยผมสั้นผมยาวเลยติ่งหูสั้นกว่าติ่งหูมันเกี่ยวกับการเรียนเหรออ่ะต้องมาคิดกันแบบนี้แล้วแบบก็ไม่มีคำตอบให้เขา
อืม เออ มันจะมีนะอันนี้ยอมรับเลยสมัยมัธยมปลายอ่ะคือพอพักกันอ่ะก็นั่งหวีผมถักเปียอ่ย่างเงี้ยครูเขาอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมาโรงเรียนนะควรจะโฟกัสเรื่องเรียนดีไหมแทนที่จะแบบนั่งทำรายงานทำอะไรก็แบบนั่งเสยผมแล้วบางทีก็จะมีแบบว่ามีแฟชั่นต่างๆมาอวดกันนะอย่างตอนนั้นนะจำได้ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นใหม่ๆนะเพื่อนไปยืดผมอุ้ยฮือฮาทั้งห้องตอนนั้นเนี่ยการยืดผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับเด็กมปลายไง
ใช อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ
คือแบบเฮ้ยยืดผมแล้วแบบเนี่ยฉันไปยืดชิสโดมาสามพันแล้วก็มาสยายแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบอุ๊ยอิจฉาอิจฉาฉันอยากยืดบ้างไม่รู้ทำไมจะอยากยืดทำไมนะผมตัวเองก็ตรงอยู่แล้วไงแต่เห็นพอเขายืดแล้วแบบยืดแบบเขาเรียกอะไรผมที่มันตรงพอยืดกับผมตรงธรรมชาติมันจะไม่เหมือนกัน
อืม อื ม ใช
ผมที่ตรงพอยืดมันจะแบบเฮ้ยมันมันตรงแบบกริบเลยอะ
่ ตรงมากใช่
มันเหมือนกับเอาเตารีดรีดอะเหมือนกับแบบฉีดสเปรย์แล้วเตารีดรีดไอ้น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเราอย่างเงี้ยมันแบบตรงก็จริงแต่ว่าถ้าดูความเป็นธรรมชาติมันก็จะมี
ค่ะ
curve มีลอนของมัน
ใช่
ก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเราก็อยากเก็บตังค์ไงเก็บตังค์สามพันเพื่อที่จะไปยืดชิเซโดเขามั่งเอือมันก็มีผลเหมือนกันนะอ่าก็อยู่ในขอบเขตละกันนะคะแต่ว่าคิดว่าเด็กๆหลายๆคนก็คงจะดีใจแหละ
อ ม ค่ะ
เนอะลูกหลานของเราก็
แต่ว่าเอาเหอะนะผมสั้นถือว่าเด็กแล้วหน้าเด็กสุดละมันสมกับวัยเราไงไม่ใช่ว่าเด็กมัธยมแล้วไปปล่อยผมยาวมันก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ไม่สมกับวัยเรียนอ้าวน้องเรียนมหาลัยเหรอคะเปล่าค่ะเรียนอยู่มสามอ้าวไม่ใช่แล้วใช่ไหม
เออ ใช่ เออ เออ แต่พอเราอายุเยอะๆเราอยากจะตัดผมสั้นมันดูเด็กไงตัดหน้ามาได้ตัดแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องลดลดเรื่องเหานะ
ใช่ เหา
ผมยาวเนี่ยจะเป็นเหากันเยอะแต่สมัยนี้เด็กเด็กส่วนใหญ่เรียนเอกชนกันเขาก็ให้ไว้ผมยาวแล้วนะจะมีปัญหาแค่เฉพาะในส่วนของโรงเรียนรัฐบาลเท่านั้นแหละนะคะก็รอดูกันต่อไปว่านโยบายนี้เนี่ยเขาจะว่ายังไงกันต่อไปถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขจริงเนี่ยเขาจะเริ่มเมื่อไหร่
อ๋อ ใช่ ค่ะ ใช่
นะก็แสดงความยินดีกับเด็กด้วยละกันคงจะดีใจกันเป็นแถวๆนะคะเอาล่ะแต่ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เราบอกเอาไว้ในช่วงที่แล้วดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินดี
อืม ค่ะ
ชื่อก็ชื่อก็ดีเนาะ
ดีแล้ว
ชื่อก็วิตามินดีอยู่แล้วแต่ว่าวิตามินดีเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยในอาหารก็มีนะแต่ถ้าจะให้ได้รับอย่างพอเพียงเนี่ยเคยได้ยินไหมว่าแบบว่าวิตามินดีเนี่ยเราต้องไปตากแดดแดดอ่อนๆเออ
อืม ค่ะ อืม แดกช่วงแบบเฮ้ยรุ่งสางประมาณ
ใช่
ช่วงประมาณหกโมงหนึ่งโมงเช้าอะไรเงี้ยที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นเนี้ยนะคะ
เช้าเช้าอ่ะ ค่ะไม่เกินไม่ไม่เกินสักแปดโมงแปดโมงครึ่งเพราะไม่งั้นแดดมันจะเริ่มแรงแล้วแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังก่อให้เกิดเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะเขาบอกวิตามินดีเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของแคลเซียมแล้วก็ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการนำสารอาหารของร่างกายเนี่ยเข้าไปในร่างกายได้ดียิ่งขึ้นเป็นตัวนำสารอาหารอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าสาวๆสมัยนี้มีเปอร์เซ็นต์ในการขาดวิตามินดีเยอะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะอะไรเพราะสาวๆสมัยนี้นะกลัวแสงแดดกลัวมากกลัวกว่าผีอีก
ค่ะ
เออคือแบบว่า คือบางทีกลัวแสงแดดจนคิดว่าเป็นผีอะคือใส่ทั้งแว่นโบะทั้งครีมแบบว่ากันแดดขาวๆใส่เสื้อใส่หมวกใส่ผ้าคือแบบ
ใส่เสื้อคลุม ค่ะ
เฮ้ยไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่า
ปิดหมดเลยใช่ไหม
เออคือแบบบางทีมันกลัวจนเวอร์เกินไปอ่ะคืออย่างเราอย่างเงี้ยโอเคเรากลัวแดดใช่ไหมเราก็ทาครีมกันแดดออกแดดปุ๊บก็กางร่มแค่เนี้ยจบ่แล้วหุยบางคนนี่แบบกลายเป็นตัวประหลาดไปเลยกลัวแดดจนคนกลัวตัวเองอะแหละแต่งตั่วซะแบบหวยอะไรน่ากลัวกันขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นสาวๆคนใดนะคะโดยเฉพาะคนที่ไปฉีดกลูต้ามาคุณรู้ไหมว่าพอคุณฉีดกลูต้ามาเนี่ยคุณจะออกแดดแรงไม่ได้แล้วพอคุณออกแดดแรงไม่ได้เนี่ยคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการขาดวิตามินดีแน่นอนนะคะวันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินดีกับสุขภาพมาฝากกันค่ะเขาบอกแบบนี้ว่าสมัยเรียนเนี่ยหลายๆคนก็คงจะทราบดีว่าวิตามินดีเนี่ยมีประโยชน์ต่อกระดูกของเรานะคะหลายๆคนท่องมานะตามข้อสอบวิทยาศาสตร์หรือว่าข้อสอบทางด้านเกี่ยวกับโภชนาการเนี่ยเขาก็จะให้ท่องท่องท่องวิตามินอะไรมีประโยชน์ต่อระบบไหนของร่างกายและพบได้ในในส่วนไหนของอาหารอย่างเช่นเนื้อสัตว์นมพืชใบผักสีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะจำได้ดีว่าเราต้องออกไปโดนแสงแดดบ้างเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายของเราแต่ว่ารู้ไหมว่านอกจากจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกและฟันแล้วนะคะวิตามินดียังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อโรคหอบหืดโรคหัวใจ
ค่ะ ใช ใช อืม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โรคเบาหวาน แล้วก็ป้องกันมะเร็งได้ด้วย คือคนที่ทานวิตามินดีเอ้ยที่เหมาะสมกับร่างกายในปริมาณที่ร่างกายเพียงพอต้องการแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะลดอาการปัจจัยเสี่ยงของโรคพวกนี้เมื่อสักครู่ที่บอกไปนะ
ค่ะ
หอบหืดหัวใจเบาหวานแล้วก็มะเร็ง หรือถ้าเกิดเป็นอยู่จะช่วยลดอาการลดความเบาบางของโรคต่างๆได้ เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยจะช่วยทำให้เข้าไปในร่างกายและดูดซึมแคลเซียมเข้าไปในกระดูกของเราเป็นอย่างดี ก็เลยส่งผลให้คนที่ขาดวิตามินดีอย่างแรกเลยก็คือว่าเป็นโรคกระดูกอ่อน
ค่ะ อื
นะคะใครที่แบบว่ารู้สึกว่ารู้สึกแขนขาไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะคือโดนขานิดนึงก็ขาพับเออลงไปนั่งอ่อนหรือว่ากระดูกเปราะกระดูกหักง่ายเหลือเกิน
ม ค่ะ บ๊อกอ๋อ เหรอ
ก็พิจารณาดูนะคะ เราอาจจะขาดวิตามินดีก็ทานนมเยอะๆ ทานพวกปลาตัวเล็กตัวน้อยอ่ะที่มันจะมีแคลเซียมสูงๆ
ค่ะ
หรือว่าเป็นพวกเนื้อสัตว์ด้วยก็ได้นะคะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจากการศึกษาเนี่ยยังค้นพบว่าผู้ที่ขาดวิตามินดีเนี่ยมีอัตราในการเกิดโรคซึมเศร้าและโรคหัวใจสูงกว่าเขาบอกว่าอัตราการตายจากโรคหัวใจเนี่ยลดลง
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับผู้ป่วยที่มีการรับวิตามินดีอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ
อื
นะคะเออมันก็ช่วยได้นะ
ม
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนไงแล้วพวกพืชผักผลไม้พวกอย่างเงี้ยมันจะมีฮอร์โมนของมันอยู่แล้วไง
ค่ะ
พอเราทานแล้วก็อารมณ์แจ่มใสขึ้น
มาเสริมสร้างเงี้ยเหรอ
เออไม่ซึมเศร้า ไม่แบบว่าไม่แบบมีอาการแบบว่าซึมๆนอยๆในที่ทำงานนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถพบอาการหอบหืดในเด็กเนี่ยที่ขาดวิตามินดีมากกว่าเด็กที่ไม่ขาดวิตามินดี นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณทานวิตามินดีอย่างปริมาณที่เหมาะสมและเพียงพอที่ร่างกายของคุณต้องการแล้วเนี่ยคุณจะลดเปอร์เซ็นต์ในความเสี่ยงเป็นโรคเกี่ยวกับหอบหืด
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็โรคหัวใจอย่างที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปได้นะคะเขาบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสร้างวิตามินดีได้จากผิวหนังของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
โดยที่มีตัวแสงแดดเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างวิตามินดีขึ้นมา
อืม
แต่ว่าถ้าเรารับแสงแดดมากเกินไปช่วงแบบใกล้เที่ยงหรือว่าช่วง สิบโมงกว่าๆเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเกิดผลข้างเคียงอื่นๆค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นเกิดอาการไหม้นะคะ อักเสบหรือว่าเป็นมะเร็งผิวหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้รับวิตามินดีที่ถูกต้องนะ ควรรับแสงแดดอ่อนๆตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงไม่เกิน แปดโมง แล้วก็ไม่เกิน
อืม
ยี่สิบ นาทีก็พอ ไม่ต้องไปยืนแบบตาก
ว่า
อ๋อ ฉันอยากได้วิตามินดี สองชั่วโมง หกโมงถึง แปดโมง
เกรียมเลย <laughs> ไม่ไหวไม่แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้รับวิตามินดีแบบนี้นะเนื่องจากว่าตื่นสายไงตื่นมาปุ๊บสิบเอ็ดโมงแล้วอ้าววิตามินดีไปไหน
อืม ค่ะ พูดถึงตัวเองทำไมเนี่ย
เอาจริงเหรอเออใช่ตัวเองจริงด้วยก็ใช่ก็ยอมรับว่าไม่เคยเจอวิตามินดีเลยเดี๋ยวต้องตื่นเช้าๆบ้างละเพื่อจะได้เจอ
เออ ใช่ไหม
แต่สงสัยไหมว่าทำไมอ่ะวิตามินดีต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลาหกโมงถึงแปดโมงแล้วทำไมช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นทำไมแดดมันอ่อนแล้วพอพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางหัวเราเนี่ยทำไมมันแรง
อืม อืม ไม่รู้อะแต่เคยสันนิษฐาน
เคยสงสัยไหม
อันนี้เป็นความสันนิษฐานจากความคิดของตัวเองนะคะ
ค่ะ
คือ โลกเราเนี่ยเราที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ไงโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งวันและในขณะที่หนึ่งวันเนี่ยโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยก็เลยเข้าใจว่าไอ้ช่วงประมาณช่วงประมาณสิบโมงสิบโมงเที่ยงอ่ะน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่โลกเนี่ยมันหมุนเข้าหาดวงอาทิตย์ใกล้
อืม ค่ะ อื
มันก็เลยอันนี้เข้าใจความส่วนตัวนะอาจจะผิดถูกยังไงแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วมันก็แบบวงโคจรมันก็แบบค่อยๆถอยออกห่างๆเรื่อยๆจนกระทั่งแบบว่าเย็นมืด
ม นะ อืม ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะเนื่องจากว่าสังเกตว่าทำไมพระอาทิตย์ขึ้นไม่ตรงทิศตลอดเลยใช่บางทีคือเขาออกทิศตะวันออกแหละแต่บางทีเนี่ยเรานอนอยู่ที่เดิมอะเอ๊ะทำไมมาอยู่ตรงนี้เอ๊ะทำไมมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนทิศ
อืม อืม เออ อาจจะเยื้องเยื้องนิดนึงแต่ก็น่าจะอยู่ระแวกระแวกใกล้เคียงกัน
ใช่
แต่ว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทิศบ้างแต่ต้องใช้ระยะเวลาเป็นพันๆปีละมั้งกว่าทิศที่มันจะเปลี่ยนนะคะ
อืม ใช่เนาะ
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเมื่อกี้บอกว่าตื่นสายใช่ไหม
ใช่
เข้าใจพี่ก็เป็น
จริง
ถ้าเกิดตื่นมารับแสงแดดรุ่งอรุณไม่ทันจริงๆก็บริโภคอาหารบางชนิดบางประเภทละกันนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นไข่แดง ชอบกินไหมไข่แดง
อืม ทานทุกวัน
อ่าแคลอรี่สูงนะจ๊ะ
เอาจริงเหรอ
ระวังนิดนึงนะ ไข่แดงแล้วก็ปลาแซลมอน
ค่ะ
ปลาแซลมอนด้วยนะ
อะไรที่ทำจากปลาอะอะไรคะที่ทำจากไข่แดงพวกทองหยิบทองหยอดได้ไหม
เออปลาซิวปลาสร้อยไม่ได้นะ
ปลาซิ
ต้องปลาแซลมอน
ปลาซิวก็ได้
ได้ไง แต่เขาบอกว่าปลาแซลมอนเออ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆได้ไหมหรอ พี่ว่าเอาให้ปลอดภัย เอาแบบไข่แดงล้วนๆเลยดีกว่าเพราะว่าพวกทองหยิบทองหยอดเดี๋ยวมีน้ำตาลอ้วนนะ
จริงเหรอ อ๋อมันก็โอ้โหมันก็อ้วนพอๆกันนั่นแหละนะ
เออ นะคะ แล้วก็นมนะคะ เขาบอกว่านอกจากนั้นเนี่ย คนที่ขาดวิตามินดีเนี่ยยังมียังนำไปสู่อาการโรคอื่นๆด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นโรคอ้วน
อืม
โรคท้องเสียเรื้อรังนะคะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยเนอะขาดวิตามินดีตัวเดียวเนี่ยเป็นหลายโรคมากเลยนะหอบหืดหัว่ใจมะเร็งนะอ้วนท้องเสียเรื้อรังนะคะ
ค่ะ ใช
แล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงด้วยโรคความดันสูงและโรคหัวใจวายเฉียบพลันมากกว่าคนที่มีร่างกายได้รับวิตามินอย่างเพียงพอด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยจากการศึกษายังพบว่าวิตามินดีเนี่ยจะเพิ่มโอกาสที่จะเป็นที่จะทำให้มะเร็งเต้านมเนี่ยกระจายเชื้อมะเร็งไปได้มากกว่าในคนปกติ
อืม
อุ้ยฟังแล้วน่ากลัวนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะเขาบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยการที่เรารับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็มีการโดนแสงแดดบ้างในตอนเช้าๆแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยในการควบคุมโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะไม่ใช่โอ้โหทานแต่อาหารเสริมวิตามินดีแล้วละเลยขาดอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งไปร่างกายก็ไม่แข็งแรงแน่นอนเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ฝากเอาไว้ละกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รับวิตามินดีเพิ่ม่ขึ้นก็ตื่นมาเช้าๆมาสูดอากาศบริสุทธิ์มารับแสงแดดบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช แล้วก็กลับไปนอนต่อ
โอเคก็ได้นะถ้ายังหลับลงนะก็จะนับถือมากเลยยี่สิบนาที
ได้อยู่นะ ไม่ก็อย่างนี้สิแล้วก็ตื่นขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็โตไปตั้งอยู่ตรงกลางแดดแล้วก็นอนนอนอยู่นะอาบแดดนิดนึงประมาณสองอ่าสักประมาณหนึ่งโมงครึ่งโมงครึ่งปุ๊บก็ตั้งนาฬิกาปลุกริงแล้วก็เข้าไปนอนในห้อง
อืม เออ เออ โมง อืม โมงครึ่งเลยนะเขาไม่ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยคนต่างจังหวัดในโมงครึ่งเนี่ย
เออ โมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งอ่า
อ่าเจ็ดโมงครึ่งนะคะเอาล่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บสุขภาพไทยด้วยนะคะเอาล่ะช่วงหน้าจิ๊กซอว์มีอะไรมาฝากกัน
ค่ะ อืม ช่วงหน้านะคะเราจะมาดูเครื่องสำอางหมดอายุกันค่ะ คือจิ๊กซอว์เคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของการดูว่าเครื่องสำอางเนี่ยมันจะรักษายังไงก่อนที่จะหมดอายุใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาดูว่าเครื่องสำอางของเรามันหมดอายุหรือยัง
อืม ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดหมดหมดอายุมันจะเป็นยังไง มันจะมีผลอะไรบ้างนะคะ
เออ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้รู้กันค่ะ
หมดอายุหรือยังอะที่แต่งอยู่เนี่ย
หมดแล้ว